Active Learning Active Learning คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้สมมติฐาน 2 ประการคือ 1. การเรียนรู้เป็นความพยายามโดยธรรมชาติของมนุษย์ 2. แต่ละคนมีแนวทางในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน พีระมิดแห่งการเรียนรู้นี้ได้แบ่งออกเป็น 2 กระบวนการคือ 1. กระบวนการเรียนรู้ หรือ Passive Learning กระบวนการเรียนรู้โดยการอ่านท่องจำ ผู้เรียนจะจำสิ่งที่เรียนได้เพียง 10% การเรียนรู้โดยการฟังบรรยายเพียงอย่างเดียว ผู้เรียนจะจำสิ่งที่เรียนได้เพียง 20% หากในการเรียนการสอนที่ผู้เรียนได้มีโอกาสเห็นภาพประกอบไปด้วย ทำให้ผลการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเป็น 30% กระบวนการเรียนรู้ที่ผู้สอนจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียนเพิ่มขึ้น เช่น การให้ดูภาพยนตร์ การสาธิต ทำให้ผลการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเป็น 50% 2. กระบวนการเรียนรู้ หรือ Active Learning การให้ผู้เรียนมีบทบาทในการแสวงหาความรู้ และเรียนรู้ได้อย่างมีปฏิสัมพันธ์ จนเกิดความรู้ ความเข้าใจ นำไปประยุกต์ใช้ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และพัฒนาตนเองให้เต็มความสามารถ รวมถึงจัดประสบการณ์ให้ผู้เรียน ให้เขาได้มีโอกาสร่วมอภิปราย ให้มีโอกาสฝึกทักษะการสื่อสาร ทำให้ผลการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเป็น 70% การนำเสนองานทางวิชาการเรียนรู้ในสถานการณ์จำลอง ทั้งมีการฝึกปฏิบัติในสภาพจริง มีการเชื่อมโยงกับสถานการณ์ต่างๆ ทำให้ผลการเรียนรู้เกิดขึ้นถึง 90% รูปแบบวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครอบคลุมวิธีการจัดกิจกรรมเรียนรู้หลากหลายวิธี เช่น 1. การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน หรือ Activity Based Learning เป็นการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจในเชิงนามธรรม เหมาะสำหรับรายวิชาที่เน้นปฏิบัติ หลักการสอนคือ ผู้สอนวางแผนจัดสถานการณ์ให้ผู้เรียน มีประสบการณ์จำเป็นต่อการเรียนรู้ เทคนิคการสอนที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบเน้นประสบการณ์ได้แก่ เทคนิคการสาธิต และเทคนิคการเน้นฝึกปฏิบัติ 2. การสอนแบบโครงงาน หรือ Project Based Learning โดยการสอนแบบโครงงานสามารถจะเป็นกิจกรรมกลุ่ม หรือกิจกรรมเดี่ยวก็ได้ ให้พิจารณาความยากง่าย ความเหมาะสมของโจทย์งาน แล้วให้ผู้เรียนวางแผนดำเนินการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง 3. การสอนแบบใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ Problem Based Learning เป็นการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด หลักการสอนคือ การเลือกปัญหาที่สอดคล้องกับเนื้อหาการสอน และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคำถาม วิเคราะห์ วางแผนกำหนดวิธีการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันสรุปผลการแก้ปัญหา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงสิ่งที่ได้รับจากการลงมือแก้ปัญหา 4. การสอนที่เน้นกระบวนการคิดขั้นสูง หรือ Thinking Based Learning เป็นกระบวนการสอนที่ผู้สอนใช้เทคนิควิธีกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดเป็นลำดับขั้น และขยายความคิดต่อเนื่องจากความคิดเดิม พิจารณาแยกแยะอย่างรอบด้าน ประเมินหาข้อสรุป แล้วนำไปแก้ปัญหาอย่างมีหลักการ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 4.1 การสอนที่เน้นกระบวนการคิดคำนวณ 4.2 การสอนที่เน้นกระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ลักษณะของ Active Learning อ้างอิงจากชยยศ เรืองสุวรรณ เป็นการเรียนการสอนที่พัฒนาศักยภาพทางสมองได้แก่ การคิด การแก้ปัญหา การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน มีการสร้างองค์ความรู้ การสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน และร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน ผู้เรียนได้เรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน มีวินัยในการทำงาน และแบ่งหน้าที่ตามความรับผิดชอบ เป็นกระบวนการสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนอ่าน พูด ฟัง คิด เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดขั้นสูง เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูล ข่าวสาร สารสนเทศ และหลักการสู่การสร้างความคิดรวบยอด ผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง ความรู้เกิดจากประสบการณ์ การสร้างองค์ความรู้ และการสรุปทบทวนของผู้เรียน บทบาทของครูกับ Active Learning คุณณัชนันท์ แก้วชัยเจริญกิจ ได้กล่าวถึงบทบาทของครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวทางของ Active Learning ดังนี้ 1. จัดให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอน กิจกรรมต้องสะท้อนความต้องการในการพัฒนาตนของผู้เรียน และเน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของผู้เรียน 2. การสร้างบรรยากาศในการมีส่วนร่วม และการเจรจาโต้ตอบที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้สอน และเพื่อนในชั้นเรียน 3. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เป็นพลวัต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม รวมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ 4. จัดสภาพการเรียนรู้แบบร่วมมือ ส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือในกลุ่มผู้เรียน 5. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ท้าทาย และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับวิธีการสอนที่หลากหลาย 6. วางแผนเกี่ยวกับเวลาในการจัดการเรียนการสอนอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรม 7. ครูผู้สอนต้องใจกว้าง ยอมรับในความสามารถในการแสดงออกและความคิดของผู้เรียน การเรียนรู้ของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด การได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้รับประสบการณ์จากการลงมือทำ และผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีคุณภาพ เพราะทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้